พี่น้องว่าไผสมควรที่สิเว้าคำคำนี้ออกมาครับ สำหรับเพจนะครับ ที่ออกมาโพสต์ท้าทาย ว่าง่ายๆอยากลองของเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา คิดว่าตัวเจ้าของเก่งคนเดียวจัดมาดิ นี่คือคำท้าทายนะครับของเพจ ที่อาศัยเพิ่นทำมาหากิน ยังมาปากเก่งอยู่ แบบนี้พี่น้องว่าสมควรสิเฮ็ดจั่งใดดีครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันมาเบิ่งครับว่า เพจแบบนี้สมควรสิเอาไว้บ่เนาะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าอิหยังมันคือหยังนะครับ เข้าใจว่าบางอย่างต้องการกระแส คือง่ายๆเนาะ มันเป็นเพจสนับสนุนของอีกฝั่ง บ่ต้องเว้าหลายครับว่าฝั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ผมสิบอกเลยนะครับว่า บางอย่างอยู่ซื่อๆทำมาหากินไปแบบนั้นก็ดีแล้ว บ่ต้องมาแซะหรือว่าตอแยล่ะ เมื่อเพิ่นอยู่ซื่อๆบ่ยุ่งเกี่ยวแล้ว อย่าสร้างให้มันเกิดประเด็นขึ้นมา มักแบบนั้นก็ว่ากันไปครับ กับบอสบิ๊กเดี๋ยวเราสิจัดให้ดอกครับ สวยๆจักดอกหนึ่ง เรื่องเพจนี่ครับ การหาแอดมินมันบ่ได้ยากมากมายดอกครับ คนที่สมัครหรือว่าแอดมินมันก็สิมีตัวตนบอกง่ายๆเนาะครับเนาะ อ่า พอรู้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องดำเนินการนั่นล่ะครับ ไปตามกระบวนการของกฎหมาย เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วกันครับว่าบอสบิ๊กเพิ่นสิจัดการแบบใดเนาะครับเนาะ มันก็ต้องเว้ากันไปตามเรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผิดบ่ผิด หรือว่าเอารูปลูกเพิ่นมาทำมาหากิน มันผิดบ่เนาะครับ ซึ่งกฎหมาย พี เอ ดี เอ มันก็มีอยู่หั่นล่ะครับ ซุมื้อนี้การสิเอารูปหรือว่าเอาอิหยังของคนไปนี่ครับ มันก็ต้องขออนุญาตเพิ่นนี่ครับ บ่แม่นสุ่มสี่สุ่มห้าสิเอาไปทั่วทีปทั่วแดน มันก็บ่แม่นนะครับเนาะ ก็เข้าใจว่าบางคนนะครับ เพิ่นเป็นบุคคลสาธารณะจั่งซี้เนาะครับเนาะ หรือว่าเป็นผู้มีกระแส บางคนเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดข่าวเนาะครับเนาะ แต่บางคนมันบ่แม่นเด้พี่น้อง อันนี้เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของข้อกฎหมายนำอยู่เดะ บ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน มันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะ การที่สิเฮ็ดหยังมันก็ต้องคิดก่อนล่ะครับ คนเราถ้าบ่คิดมันก็บ่เฮ็ดออกมาดอก แม่นสิเฮ็ดเพื่อสิให้มันเกาะกระแสก็ตามนะครับเนาะ มันก็ต้องรู้เดะ ขอบเขตที่เฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ ถ้าส่วนที่เฮ็ดบ่ได้ก็อย่าไปเฮ็ดซะดีกว่าครับ เมื่อถูกฟ้องร้องมาแล้วสิมาโอ้อาวทีหลังมันยากเด้อครับ ถามว่าโทษนี่มันมีหยังแหน่เนาะครับ เออ มันอยู่ที่ความพอใจในการเว้ากันนั่นล่ะครับ เว้าง่ายง่ายบางเทื่อหมิ่นประมาทเนาะ ถึงมีโทษ อ่า หรือว่า พรบคอมพิวเตอร์มันมีโทษจำคุก ถึงสิรอลงอาญาก็ตามเนาะครับเนาะ มันก็ต้องมีการเสียเงินเสียคำนั่นล่ะครับ เป็นหยังซุมื้อนี้การฟ้องร้องแบบนี้มันหลายเนาะครับเนาะ เออ ก็ต้องรู้ไว้นะครับ สำหรับคนที่ปากดีเนาะครับเนาะ บางเทื่อเว้าง่ายง่ายก็อยากสมควรอยู่เดะครับที่สิถูกอยู่เดะ อืม สิได้เตือนสตินะครับ มันบ่แม่นว่าแล้วแต่อารมณ์ตัวเจ้าของเดะ เออ พอสิว่าโมโหแทนบ่ มันก็บ่แม่นนะครับ เอาตัวเจ้าของไปหัวรองเขียงมันก็บ่แม่น เมื่อถูกฟ้องร้องมาไผรับผิดชอบ ตัวเจ้าของเองครับ ผู้อื่นมารับช่วยบ่ เออ มันบ่แม่นครับ บ่มีดอก ถูกแล้วสิมาร้องไห้โศกา มันก็บ่ได้ครับ พอไปอยู่หน้าบัลลังก์มันคนละอย่างเด้อครับ ความหนาวมันมีดอกครับ ขึ้นศาลนี่แอร์เย็นเฉียบเลยเด้อครับ อืม ผู้ใดมาช่วยเราครับ สุดท้ายบางเทื่อมันก็ต้องยอมรับความเป็นจริง รับสารภาพไปครับ อืม ตัวเองเว้าหยังเฮ็ดหยัง มันรู้อยู่แก่ใจครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งโลดครับว่าคนที่พยายามแซะตลอดจั่งซี้แหม ทั้งทั้งที่หลักฐานสิ่งที่มันปรากฏมันก็มีอยู่เนาะครับ เอ่อ ทุกอย่าง มันก็เป็นไปตามข้อกฎหมายทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่คั่นครับ บอสบิ๊กนะครับ เลาถึงขายที่ขายทางได้นะครับ ทุกคนรู้ครับว่าถ้าบ่เป็นของเจ้าของมันขายบ่ได้ เข้าใจว่าเมื่อก่อนนะครับ อาจสิเป็นของฝ่ายหญิง แต่เมื่อขายแล้ว โอนแล้วนะครับ เป็นชื่อของบอสบิ๊กแล้ว เลาก็สามารถขายได้นะครับ เมื่อมีคนมาซื้อ เพิ่นก็ขายตั่ว สิจ่งไว้เฮ็ดหยังล่ะครับ บางเทื่อพอเก็บไว้นี่เนาะ มันก็เป็นประเด็นอยู่เรื่อยเรื่อย บ่จบบ่สิ้น ก็ตัดสินใจแบบนี้ ถามว่าถูกบ่ครับ พี่น้องว่าถูกบ่คัน ถ้าสิจบปัญหาไปแบบนี้น่ะมันก็ดีแล้วล่ะครับ มันจั่งสิบ่คาราคาซัง ถ้าบ่ซั้นบ่ เดี๋ยวก็มีคนเว้าคนว่าเรื่อยเรื่อยขึ้นมา เพราะว่าหยังก็พยายามอีกคือเก่าล่ะครับ มันก็แชร์ไปเรื่อย เอ้อ พอแชร์ไปเรื่อยเป็นจั่งใดบาดนี้ ก็ว่านั่นว่านี่ โอ้ย มันบ่อึดแต่แนวคนสิว่าครับ อืม หรือว่าอยากหาเรื่องใส่จั่งซั้นจั่งซี้ มันมีตลอดเดะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่หั้นครับ เพราะหยัง เพราะพวกนั้นมันมีอคติแล้วครับ แม่นสิเฮ็ดดีปานใด มันก็บ่ว่าดีนะครับ ทางที่ดีนี่ล่ะครับ ตัดสินใจถูกแล้ว ปล่อยไปดีกว่าครับ เพื่อความสบายใจเงินมาเก็บในบัญชีนะครับ เว้าง่ายง่ายนั่งผิวปากผิวเผยเผยอยู่หั้นแหล้ว สิไปสนใจหยัง เว้าก็เว้าลงไปเถอะแหม ขายที่แล้วแหม บ่สนล่ะครับ นี่แหละครับ ต้องจัดนะครับ เออ เพจปากดีจั่งซี้ บ่ต้องปล่อยไว้ดอก อือ ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับ เป็นตัวอย่างดีกว่าครับ